ผมชื่อองอาจครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงในวัยเด็ก ที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟัง นอกจากคนในครอบครัว เรื่องมันเกิดขึ้นตอนผมอายุ 12 ตอนนั้นพ่อเพิ่งย้ายมารับตำแหน่งนายอำเภอ ที่อำเภอเล็กๆ ในจังหวัดทางภาคเหนือ บ้านพักในอำเภอเป็นบ้านไม้ยกสูง มีสนามหญ้าเล็กๆ รอบบ้าน และด้านหลังติดสวนลำไยกับป่าโปร่ง พ่อผมมีนิสัยอย่างหนึ่ง คือชอบสะสมของเก่า ของโบราณ อะไรเห็นว่าลายสวย อายุร้อยปีพันปี ก็จะขนมาจนเต็มบ้าน จนแม่ผมบ่นแทบทุกวัน วันนั้น พ่อกลับมาพร้อมรถกระบะคันเก่า ที่ท้ายรถมีตู้ไม้โบราณใบหนึ่ง มันเป็นตู้สูงเกือบถึงเพดาน สลักลายเถาวัลย์พันเกี่ยวทั้งบ้าน ตรงกลางเป็นกระจกเงาเก่าๆ ที่มองแล้วหม่นยังไงก็ไม่สะท้อนเหมือนกระจกใหม่ องอาจ มาช่วยพ่อหน่อยลูก พ่อเรียก ผมกับพี่พราวก็วิ่งออกไปช่วยกันขน ทันทีที่ผมมองตู้ใกล้ๆ ผมขนลุก เหมือนมีเงาดำบางอย่างแวบอยู่ในกระจก ผมหันไปหาพี่พราว เธอก็หน้าเจือนๆ เหมือนกัน แต่ก็ไม่พูดอะไร พ่อวางตู้ไว้ในห้องรับแขก ตรงข้ามทีวีพอดี คืนนั้นทั้งบ้านเรานั่งดูข่าวกันในห้องรับแขกนั่นแหละ ผมนั่งพิงตู้ด้วยความกลัว ทั้งที่พยายามนั่งห่างที่สุด อยู่ดีๆ ผมรู้สึกเหมือนมีลมหายใจร้อนๆ รดต้นคอ พี่พราว หนาวไหม ผมหันไปถามพี่ พี่พราวตอบ และเธอก็ทำท่ากอดอกขนลุกเหมือนกัน ผมพยายามไม่สนใจ คืนนั้นนอนหลับไปด้วยฝันร้าย ว่ามีคนในตู้กำลังมองเราอยู่ หลายวันผ่านไป ทุกครั้งที่ผมหรือพี่พราวเดินผ่านตู้ จะได้ยินเสียงเหมือนคนขูดไม้เบาๆ บางคืนเสียงเหมือนมีใครเคาะกระจกจากข้างใน พ่อกับแม่ไม่เชื่อเรา บอกว่าเด็กก็คิดไปเอง จนคืนนั้น วันนั้นฝนตกหนัก ไฟดับทั้งหมู่บ้าน เราจุดตะเกียงนั่งรวมกันที่ห้องรับแขก แม่กำลังสวดมนต์เบาๆ ส่วนพ่อกำลังอ่านหนังสือโบราณอะไรของแกอยู่ข้างตู้ ส่วนผมกับพี่พาวนั่งเล่นหมากฮอตไปพลางๆ อยู่ดีๆ ผมเห็นเงาดำในกระจกตู้น่ะมันกระเพื่อม เหมือนคนยืนข้างหลังพี่พราว ผมเงยหน้าขึ้นจะบอกพี่ แต่ทันใดนั้น พี่พราวชะงัก เธอทำท่าเหมือนมีอะไรหนักๆ กดเธอลงนั่งราบลงไป อาจ ช่วยพี่ เสียงพราวเหมือนถูกบีบคอ ผมกระโจนเข้าไปจะดึงแขนพี่ แต่เหมือนมีแรงมหาศาลดันตัวผมออกไป ผมได้ยินเสียงพราวครางอืออา มือเธอพยายามจะดึงบางอย่างออกจากคอ แต่ไม่มีอะไรเลยนอกจากอากาศ พ่อ แม่ พี่พราวโดนอะไรไม่รู้ ผมร้องลั่น พ่อโยนหนังสือในมือ ท่านคว้าตะเกียงไปส่องที่ตัวพี่พราว ตาผมเห็นชัดๆ เหมือนเงาดำทะมึนรูปร่างผู้ชายกำลังนั่งทับพี่พราวอยู่ มือของมันบีบคอพี่พราวแน่นจนเธอตาเหลือก แม่สวดมนต์เสียงสั่น พ่อคว้าไม้เรียวที่อยู่ข้างประตูฟาดไปในอากาศ เสียงฟาดมันกระทบเนื้อ เสียงพี่พราวสำลัก แล้วร่างเงาดำในตู้ก็หายวับไปในตา พี่พราวนอนตัวแข็ง ตาค้าง น้ำตาไหลอาบแก้ม หลังเหตุการณ์นั้น พ่อประกาศขายของเก่าทุกชิ้นในบ้านทันที เช้าวันรุ่งขึ้น มีคนมาขนโต๊ะเก่า ตะเกียงเก่า รูปเก่าออกไปหมด เหลือแค่ตู้ใบเดียว พ่อไม่ยอมขายให้ใคร ตู้บ้าอะไรของพ่อ ทำไมถึงซื้อมาได้ แม่ตวาดพ่อทั้งน้ำตา เพื่อนของเพื่อนบอกว่ามันมีคนตายอยู่ในนั้นมาก่อน พ่อไม่คิดว่ามันจะร้ายขนาดนี้ พ่อตอบเสียงอ่อย สุดท้าย พ่อขับรถพาตู้ไปถวายวัดประดู่ ท่านเจ้าอาวาสรับไว้ ท่านว่าของแบบนี้อย่าให้ไปอยู่กับใครอีกเลย อยู่ในวัดเถิด ให้พระสวดส่งวิญญาณเขาไปที่ชอบที่ชอบเถอะ หลังจากนั้น พี่พราวก็หายดี แต่ยังกลัวตู้ไม้กระจกไปตลอดชีวิต ส่วนผม ทุกครั้งที่ผมเห็นตู้โบราณ ผมจะนึกถึงคืนฝนตกคืนนั้น และเสียงพี่สาวที่ร้องหายใจเฮือกสุดท้ายใต้เงาดำในตู้